กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดศูนย์สอง หนึ่ง ผู้จำนองอาจเป็นลูกหนี้ชั้นต้นหรือบุคคลที่สามก็ได้ สอง เอาทรัพย์ตราไว้เป็นประกันการชำระหนี้ ผู้จำนองไม่ต้องส่งมอบทรัพย์ที่จำนองเว้นแต่จะตกลงกัน และผู้รับจำนองต้องเป็นเจ้าหนี้ สาม จำนองเป็นประกันหนี้อันสมบูรณ์คือมาตราคือ สามจุดหนึ่ง มาตรา เจ็ดศูนย์เจ็ด อนุโลมมาตรา หกแปดหนึ่ง เกี่ยวกับค้ำประกัน มาใช้กับจำนองด้วยโดยอนุโลม สามจุดสอง เมื่อหนี้สมบูรณ์แล้วแม้ขาดหลักฐานที่จะฟ้องร้อง ก็สามารถบังคับจำนองประกันหนี้นั้นได้ สามจุดสาม จำนองหนี้ในอนาคตหรือหนี้ที่มีเงื่อนไขก็ได้ มาตรา หกแปดหนึ่ง วรรคสอง ประกอบกับมาตรา เจ็ดศูนย์เจ็ด แต่ต้องระบุวัตถุประสงค์ในการก่อหนี้รายที่จำนองเป็นประกันบวกลักษณะของมูลหนี้บวกจำนวนเงินสูงสุดที่จำนองบวกกับระยะเวลาที่ค้ำประกัน สามจุดสี่ หนี้ที่เกิดแต่สัญญาซึ่งลูกหนี้กระทำโดยสำคัญผิดหรือเป็นคนไร้ความสามารถ ข้อสี่ สัญญาจำนองเป็นสัญญาที่ก่อให้เกิดหนี้อุปกรณ์ ข้อห้า ผู้รับจำนองมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนองก่อน ก่อนเจ้าหนี้สามัญจะเป็นคนฟ้องเองหรือไม่ก็ตาม และถ้าผู้รับจำนองไม่ยื่นคำขอรับชำระหนี้ ผู้รับจำนองไม่เสียสิทธิ์ จำนองยังคงติดไปกับทรัพย์สินนั้นตามมาตรา เจ็ดศูนย์สอง วรรคสอง มาตรา เจ็ดศูนย์สาม ทรัพย์ที่จำนองได้ก็มีหนึ่งอสังหาริมทรัพย์ตามมาตรา หนึ่งสามเก้า มาตรา หนึ่งเจ็ด หนึ่ง เอ่อ มาตรา เจ็ดศูนย์สาม วรรคหนึ่ง สอง สังหาริมทรัพย์พิเศษ ตามมาตรา เจ็ดศูนย์สาม วรรคสอง เช่น เรือ แพ สัตว์พาหนะ สังหาริมทรัพย์อื่น เช่น เครื่องจักร เครื่องบิน รถแทรกเตอร์ ที่จดทะเบียนแล้ว แต่ถ้ายังไม่จดทะเบียนนี่ก็เรียกว่าจำนำ มาตรา เจ็ดหนึ่งศูนย์ จำนอง ทรัพย์หลายสิ่งประกันหนี้รายเดียว มาตรา เจ็ดหนึ่งศูนย์ จำนองทรัพย์หลายสิ่งประกันหนี้รายเดียว หนึ่ง ให้ผู้รับจำนองใช้สิทธิ์บังคับกับทรัพย์จำนองตามลำดับที่ระบุไว้ สอง บังคับได้เฉพาะส่วนที่ระบุไว้ โดยหลักผู้จำนองต้องเป็นเจ้าของก็เว้นแต่ หนึ่ง ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง สอง เจ้าของยอมให้ผู้อื่นแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของ สาม กรณีที่เจ้าของได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ กรณีเจ้าของได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ ยกตัวอย่าง ลงชื่อในใบมอบอำนาจโดยไม่ได้กรอกข้อความอะไรเลย ก็เท่ากับว่าเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ข้อสองเป็นกรณีที่เจ้าของรวมหลายคนตามมาตราหนึ่งสามหกหนึ่ง สองจุดหนึ่ง ถ้าเจ้าของรวมคนหนึ่งจำนองส่วนของตนก็ผูกพันแค่ส่วนของตน สองจุดสอง ถ้าจำนองคนหนึ่งโดยคนอื่นยินยอมก็ผูกพันทั้งหมด ข้อสาม เจ้าของใหม่ที่ครอบครองปรปักษ์ แต่ยังไม่ได้แก้ชื่อทางทะเบียน เจ้าของเดิมนำไปจำนอง ถ้าผู้รับจำนองสุจริต บวกกับเสียค่าตอบแทนบวกกับจดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริต การจำนองนั้นสมบูรณ์ หลักมาตรา หกแปดหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง หกเก้าเจ็ด มาตราเจ็ดร้อย มาตราเจ็ดศูนย์หนึ่ง เรื่องค้ำประกัน ก็ยืมมาใช้กับการเลือก เอ่อ เรื่องจำนองด้วย